กลางเสร็จละ บรรยากาศเฟี้ยวมาก ดูกันว่าโอ้โหคนเยอะมาก สวัสดีครับต้องครับ
สวัสดีค่ะ ฟินค่ะ
วันนี้ ได้เวลาออกเดินทาง ไป แคมปิ้ง แต่ก็ไม่ได้ไกลนะรอบเนี้ย ไปใกล้ๆที่ปทุมธานี นั่นก็คือ ZEN Camp เป็นลานแบบ มีดนตรีสดอะแล้วก็เพื่อนๆผมก็ นัดกันไปเยอะเลย ไปเหมือนปาร์ตี้กัน ก็เดี๋ยวใกล้ถึงลาน ยังไงเดี๋ยวเรา เจอกัน ตอนนี้เราก็ let's go พร้อม ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง ZEN Camp แล้ว เลี้ยวเข้าไปก่อน เฟี้ยวดีนะ ไปเราไปดูกันว่า จะเป็นยังไง โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่เช็คอินละ คาแคมป์เรา2 คัน อันนี้ ตอนนี้ที่เช็คอินจะอยู่ตรงนี้นะมาเช็คอินก่อนแล้วก็ค่อยไป จอดคาแคมป์ ไป โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ที่จอดคาแคมป์ละ ครบทีมครับวันนี้ นี่ เดี๋ยว ขอเตรียม คาแคมป์ก่อนนะครับ กับบรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นคลองด้วย โอเค ไป กางแคมป์
พูดแบบเนี่ยพูดติด เพราะว่ามันไขมันมันก่อเส้นเลือดไง ก็ยังปกติ เขาเลยบอกว่าเป็น panic ใช้ชีวิตไม่ได้ปกติ เกือบช็อกอ่ะ ฟื้นกลับมาได้
เราต้องอยู่แล้ว
กูฟื้นกลับมาได้ กลับมาปวดหัวกูตายดีกว่าไอ้สัตว์
ซื้อที่นี่ก็ไม่แพงนะ
ในหมู่บ้านอยู่คนใช้คนละครึ่ง
อยู่ในเนี่ยโคตรเรียบร้อยเลยอะใน YouTube อะ
ค่ะ
ไม่เหมือนตัวจริงเลยนะ
นิ่ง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  นิ่ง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 
โอเค
แล้ว ค้อนอยู่ไหนต้อง
ค้อนอยู่ตรง นู้นน่ะตรงเสาฝั่งนู้นน่ะ ปูที่นอนก่อนนะครับ เหลือปูที่นอนอย่างเดียวละนี่ แล้วก็ เดิน แอร์ ชึบ ประกอบท่อแล้วครับประกอบท่อเป็นอย่างไง
อืม
เรียบนี่ กรึบ ต่อไป นี้ ใส่นี่ โอเค เรียบร้อย โอเคครับตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ ไปเดี๋ยวดูกันนี่นะ กลางเสร็จละ ปะเดี๋ยวเราไปดู ข้างในกันมันเป็นยังไง โอเคครับเราก็เดินเข้ามาในโซนของคอนเสิร์ตนะ นี่เวที ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่เราจอดคาแคมป์จะอยู่ตรงนู้น ปะ นี่เวทีก็บรรยากาศวันนี้วันพ่อ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยว ไป พาเพื่อนไปเช็คอินก่อนไปเอา wristband ไปครับ
ด้วยให้ห่างนะครับเพื่อความสะดวกเข้าออกครับวันนี้
โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่หลังเวทีละ
ครอบครัวเซนแคมป์ประมาณ 1,700 คนนะกำลังเดินทางกันเลยสี่คันรถบัสนะครับ
นี่นะ เวทีอยู่ฝั่งนี้ เราจะเดินไปห้องน้ำ ฝั่งนู้นก็จะเป็นติดคลองอ่ะแล้วก็จะมีเนี่ย บ้านญี่ปุ่นตรงนู้นแล้วก็จะมี นี่น้ำตก ยังไงน้ำตกอย่างสวย ก็เดี๋ยวเรา จะไปห้องน้ำตรงนู้น โอเคครับตอนนี้เราอยู่ด้านหลังเวทีแล้วอันนี้โซนขายเหล้าขายเบียร์นะ แล้วก็มี กับข้าวมาขายด้วยนี่ ก็มีหม่าล่าบาร์บีคิวแล้วก็พวกลูกชิ้นทอดขาหมู ส้มตำไก่ย่าง ไปครับเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำผู้หญิงก็ประมาณนี้ นี่ห้องน้ำชายขยะน่าจะมาวะเนี่ยต้องมาทิ้งแถวนี้แหละ ไปห้องน้ำ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นตู้เป็นตู้เลย อันนี้ด้านหลัง จะเป็นที่ฉี่ นี่ ที่ฉี่นะผู้ชายด้านหลัง โอเคครับผมฉี่ก่อน โอเคครับตอนนี้เราออกมาจากห้องน้ำก็มันอยู่ในบริเวณห้องน้ำนี่แหละก็ตอนนี้จะเป็นจุดล้างจานเขามีน้ำยาล้างจานแล้วก็สกอตไบรท์ให้ ไปเดี๋ยวเราไป ต่อด้านหน้าทางบ้านญี่ปุ่นกันดีกว่า โอเคครับออกมาจากห้องน้ำแล้ว จุดแรกที่เราจะมาดูก็จะเป็น น้ำตก แห่ง ZEN Camp ปทุมธานี นี่นะ บรรยากาศเฟี้ยวมาก อ้าว เป็นไง โหนี่บรรยากาศได้อะ ป่ะเดี๋ยวเราเดินข้ามไปฝั่งนู้น นี่ครับเราก็เดินผ่านน้ำตกมาแล้วโซนต่อไปน่าจะเป็น บ้านพัก หรือเปล่าน่าจะเป็นบ้านพักนะ แล้วก็จะเป็นโซนของติดแม่น้ำสายใหญ่แต่ไม่รู้แม่น้ำอะไร ปะเดินกันต่อ นี่นะครับบรรยากาศ ตรง อันนี้บ้านพักใช่ไหมพี่อ๋อนี่บ้านพัก สวยมากเป็นแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะ อันนี้ก็จะมีพวกพี่เขายังทำน้ำตกอยู่นะ จะมีน้ำตกหน้าบ้านด้วย อะไรไง เฟี้ยวอ่ะน้ำตกหน้าบ้าน แต่เรื่องราคาต้องไปสอบถามดูนะอันนี้น่าจะเป็นแท้งน้ำไม่ใช่ห้องน้ำอ๋อห้องน้ำในตัว เอามา แล้วก็ไป นี่บรรยากาศด้านหน้าก็โอเคนะ สวยดิ บรรยากาศได้ มีอยู่ 3หลัง สวยดีสวยดี ไป มีได้ที่นั่งกินริมน้ำด้วยเป็นไง แจ๋วว่ะ โอ้โห นี่นะบรรยากาศริมคลอง ตกปลาได้ป่ะไม่รู้เพราะว่า วัดด้วยเขตอภัยทานถ้าได้ก็ปลาสวายอะตอนเนี้ย <laughs> ปลาสวายตัวใหญ่ <laughs> ปะ กลับไปที่คาแคมป์เราดีกว่าเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆอันนี้ก็เดินมาด้านหลัง บ้านพักแล้วก็จะประมาณนี้ นี่นะก็จะมีด้านหลังน้ำตก บ้านพักกับหลังน้ำตกก็ แล้วก็มีศาลากลางน้ำตอนนี้ก็บรรยากาศดีมีนะปลั๊กไฟตรงเป็นไอ้นี่หมดเลยปลั๊กไฟจะอยู่เป็นสัญลักษณ์ไอ้ เหมือนโคมไฟอ่ะที่ตามพื้นอ่ะ ปะอันนี้เราก็มาอยู่ในโซน ของที่เขาลานกลางเต็นท์แล้วก็ ข้างหน้าก็จะเป็นลานเวที ไป เดินกันไปกันต่อ โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงคาแคมป์เราแล้ว ก็ จะประมาณนี้ยังเหลือเพื่อนอีกบ้านหนึ่งนะยังมาไม่ถึงเดี๋ยวรอกำลังเดินทางมาเหลืออีกบ้านหนึ่ง ไป
แจอยู่บนโต๊ะไง
ทักทายบ้านแรกครับ <laughs> เฮ้ยมีเสียงด้วย อันนี้ทักทายบ้านที่สองครับ
85
ทักทายบ้านที่สองเสร็จแล้วมาทักทายบ้านตัวเองครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลอะไรอ่ะ ฮัลโหลอะไรอ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลอะไร
ต่อไปบ้านสุดท้ายครับบ้านน็อกดาวน์ การ์ตูน บ๊ายบาย <laughs> โอเค เดี๋ยว ขออนุญาตกินข้าวกินปลากันก่อนครับ
เอาขนมมาแบ่งน้องดิ
เดี๋ยวกลางคืนอาจจะมีภาพถ่ายแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกัน โอเคครับตอนนี้คอนเสิร์ตก็เริ่มเล่นแล้ว ก็เดี๋ยวเราผ่านคอนเสิร์ตไปเราไปดูสนามเด็กเล่นกัน ไป นี่แล้วก็มีโซนเด็กเล่นด้วยนะตรงเนี้ย มีชิงช้ามีสไลเดอร์ปีนแล้วก็นี่บ่อทราย อันนี้ลูกสาวลูกชายลูกๆเพื่อนก็มาเล่นกันตรงนี้ ระวังตกน้ำด้วยลูกระวังตกน้ำ นี่นะบ่อทรายก็มี ก็โอเค พอได้พอได้แม่มีเนินเขาด้วย โอเคครับ ทุกคนเพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้เราก็ถึงประมาณ ทุ่ม 2 ทุ่มละก็บรรยากาศกลางคืนก็จะประมาณนี้นะไปดูกัน นี่อันนี้ มาครบแล้ว เต็นท์เพื่อนผม2เต็นท์แล้วก็คาแคมป์3คัน ก็ แบ่งๆกันไปนี่ แอร์เปิดแอร์2คัน นี่ ก็บรรยากาศประมาณนี้ปิ้งย่าง ปิ้งย่างนะ ทำอะไรคะ ย่างกุ้งอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่เมืองจีนนี่ย่างกุ้งนี่มันจังอะไรนะ
พม่า
พม่าไม่ใช่เมืองจีนนี่หว่า เอาแค่กู เฮียตลอด โอเคครับก็เดี๋ยว ไปเจอกันตอนเช้าเลย อาจจะได้วิ่งนะไม่รู้ได้วิ่งหรือเปล่า ไปอาบน้ำแล้วเหรอ โอเค นี่นะ บรรยากาศตรงนู้นเวทีนู่นเวที อยู่ตรงนั้น ตรงนี้ก็เป็นโซนคาแคมป์ นี่นะตรงเนี้ยมีคาแคมป์วันนี้มาคาประมาณ 1 2 3 4 5 5 คันประมาณนี้ โอเค ขออนุญาตกินข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวตอนเช้ามาเจอกันไม่รู้นะจะได้วิ่งหรือเปล่าถ้าเจอตอนเช้าได้วิ่งก็ได้วิ่ง โอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เรา จะเดินไปซื้อของกินกันแล้วก็เดี๋ยว ไปดูกันว่าโหคนเยอะมาก คอนเสิร์ต ก็แบบว่าชาวแคมป์เข้ามานั่งแล้วก็ฟังคอนเสิร์ตอ่ะก็เยอะนะ เยอะใช้ได้เยอะใช้ได้ ช่วงนี้น่าจะ sound check อยู่ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปหาของกินก่อน ครับอันนี้เราก็มาซื้อของแล้วเนี่ยร้านขายของขายเหล้าขายเบียร์ก็ขายนะแล้วก็ร้านของกินก็ยังมีอยู่นะ ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มแล้ว ก็ยังมีของขายของอะไรอยู่ ก็โอเคเลยแหละของกินเพียบ
พี่น้องเชิญนะครับช่วงนี้ครับผม เอาอีกครับชุดนั้นอยู่พวกเราชุดหนึ่งมาช่วงนี้ แม่ยาวๆกันไป เอาให้ร้อยเอาให้ร้อยสักครั้งเลย เจอเราคนเราช่วยกันเราใครจะไม่มอง แล้วไป ที่จะไม่ผูกร้องอยากให้น้องมาเป็นผู้ใจ ว่าปากแดงทุกคงอาทุกทุกท่าทีละก็เลี้ยวใจดีละเธอรู้บ้างไหมอยากถามสักนิดว่าเธอคิดอย่างไรเป็นไปได้ไหมน่ารักมาก ว่ายืนเดียวคนเดียวใส่เสื้อสายเดี่ยวอย่างนี้สิถูกใจ
เธอเดินมายืนเที่ยวคนเดียว
เดินเที่ยวแบบนี้ เตรียมตัวครับพ่อแม่พี่น้องเชิญครับจ๋าลำลากันด้วยเพลงนี้
อรุณสวัสดิ์ครับ เช้าละวันนี้ ก็เดี๋ยวจะออกไปวิ่งละ กับเพื่อน ดูดิว่าบรรยากาศแถวนี้จะเป็นยังไง ไปเดี๋ยวไปวิ่งกัน ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราออก ไปสำรวจกันแถว ZEN Camp ว่ามัน วิ่งไหมน่าวิ่งแบบไหน อ่ะ เหยียบกับระเบิดเข้าให้แล้วเย้ย เดี๋ยวหาย ไป โอเคครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ผ่านไปละ3 โลกว่า ก็บรรยากาศ โอเคเลยอะวันนี้ก็ วิ่ง รอบ ZEN Camp ก็บรรยากาศดีนะช่วงเช้าก็มีทั้งคนวิ่งเห็นคนวิ่งงานคนปั่นจักรยานก็มี มาออกกำลังกายกัน โอเคเดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะเข้าแคมป์ละ ไปกันต่อ โอเคครับตอนนี้ก็ เข้ามาที่ลานกลางเต็นท์แล้ว ก็จบไปประมาณวนรอบ ประมาณเกือบ4 โล บรรยากาศก็โอเคนะสวยดี แปลกตาดี เวลาเราเดินเลียบคลองอ่ะ บรรยากาศดีมากเลย โอเคครับ ป้าเดี๋ยว เข้าแคมป์ละ ไปหาอะไรกิน โอเคครับตอนนี้ก็ กลับมาจากวิ่งก็ทำกับข้าว กินกัน ก็ทำเสร็จก็กินเสร็จก็เดี๋ยว เตรียมมูฟ เตรียมตัวกลับบ้าน ก็ทริปนี้ก็จะเป็นทริปแนวแบบ ประมาณว่า แนว มานั่งดูคอนเสิร์ตดนตรีสดอ่ะก็ที่นี่เลย ZEN Camp ปทุมธานีนะ